สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้ครับ คือในแวดวงการลงทุนการเทรดเนี่ยมันก็มีความท้าทายความซับซ้อนเยอะนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องกลยุทธ์ ตัวเลข สถิติอะไรพวกนั้น แต่มันยังมีเรื่องของจิตใจ สภาวะอารมณ์ ซึ่งอันนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจเยอะมากเลย วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจาก 2 แหล่งที่ผมว่าน่าสนใจมากครับ อันแรกเป็นเนื้อหาจาก Mudley Academy ที่ถอดเทปมาจากวิดีโอของช่อง Future Channel นะครับ อันนี้ให้มุมมองเชิงลึกดีทีเดียว แล้วก็อีกชิ้นเป็นบทสรุปกลยุทธ์ 5 ข้อสำคัญ ที่เน้นเรื่องการสร้างวินัยในการเทรดแบบมืออาชีพ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองสกัดเอาแก่นความรู้สำคัญสำคัญออกมา ทั้งเรื่องกลยุทธ์ที่มันจับต้องได้ และก็กรอบคิดทางจิตวิทยาที่จำเป็นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสู่การตัดสินใจที่มันเฉียบคมขึ้น มีวินัยมากขึ้น ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆ ที่มันเยอะแยะไปหมด เราจะมาดูกันว่าอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง
ใช่ค่ะ ก็คือการเป็นการมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วหลักการพื้นฐานที่มันขับเคลื่อน ผลลัพธ์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาสร้างเป็นกระบวนการที่มันทำซ้ำได้ แล้วก็ยืนหยัดในระยะยาวได้ยังไงบ้าง ซึ่งก็น่าสนใจมากค่ะประเด็นนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ผมว่าดึงดูดความสนใจมากเลย คือแนวคิดเรื่องขอบเขตบน หรือ Maximum Performance ฟังดูอาจจะนามธรรมนิด ๆ มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ แนวคิดนี้จริงๆ เป็นหลักการที่พื้นฐานมากๆ แล้วก็สำคัญมากเลยนะคะ คือมันบอกว่าไม่ว่าเราจะพยายามสร้างระบบเทรด หรือโมเดล หรือแม้กระทั่งใช้ AI ที่มันซับซ้อนล้ำสมัยแค่ไหนก็ตามเนี่ย ผลตอบแทนสูงสุดที่เป็นไปได้หรือ maximum profit จากระบบของเราเนี่ยค่ะ มันไม่มีทางเลยที่จะเกินผลตอบแทนสูงสุดที่ตัวตลาดเอง สร้างขึ้นมาได้ในช่วงเวลาเดียวกัน ลองนึกภาพเหมือนตลาดเป็นสนามแข่งใหญ่ ๆ นะคะ ระบบของเราก็เหมือนนักวิ่งคนหนึ่งในสนามนั้น ถึงจะวิ่งเร็วแค่ไหน ก็วิ่งได้ไม่เกินขอบเขตของสนามจริงไหมคะ ตลาดมันคือจักรวาล คือกรอบใหญ่ ระบบของเราเป็นแค่subset ที่เคลื่อนไหวอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ หรือรหัสเดียวกันกับตลาดนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจภาพเปรียบเทียบเลย เหมือนเราสร้างกำไรจากอากาศได้ไม่ได้ ต้องมาจากสิ่งที่ตลาดมันมีให้เท่านั้น แล้วการเข้าใจไอ้เพดานสูงสุดหรือขอบเขตบนเนี่ย มันช่วยในการทำงานจริง ๆ ยังไงบ้างครับ มันมีประโยชน์แค่ไหนเวลาเราพัฒนาระบบ
ประโยชน์ชัดเจนมากเลยค่ะ คือพอเราเข้าใจแล้วก็ยอมรับข้อจำกัดตรงนี้แล้วเนี่ย การออกแบบระบบ การวัดผล หรือแม้แต่การแก้ปัญหาต่างๆ เนี่ย มันจะมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ เราจะมี benchmark หรือเกณฑ์อ้างอิงที่เป็นกลางจับต้องได้ นั่นก็คือศักยภาพสูงสุดของตัวตลาดเอง แทนที่เราจะมองแค่ว่า เออ ระบบเรากำไรกี่เปอร์เซ็นต์แบบลอยๆ นะคะ เราจะเปลี่ยนไปมองว่าระบบเราเนี่ยสามารถคว้าส่วนแบ่งกำไร หรือ share of max profit มาได้เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับศักยภาพสูงสุดที่ตลาดเปิดโอกาสให้ในรอบนั้นๆ เช่น สมมุติใน Cycle A ตลาดมี max profit อยู่ที่ X ระบบเราทำได้ Y อย่างเงี้ยค่ะ มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ X
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แก่นมันอยู่ตรงนี้เอง คือเปลี่ยนจากถามว่า ระบบฉันกำไรกี่บาท กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นระบบฉันคว้าส่วนแบ่งจากกำไรสูงสุดที่ตลาดให้ได้เท่าไหร่ ซึ่งมันทำให้เราเห็นประสิทธิภาพจริง ๆ เทียบกับความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย เหมือนที่ในแหล่งข้อมูลเขายกตัวอย่างวิธีคิดเทียบกับช่วงปี 40 ต้มยำกุ้ง อันนี้ไม่ได้จะตัดสินเหตุการณ์นะครับ แต่เพื่อชี้ให้เห็นวิธีคิด ว่าแทนที่จะดูแค่ตัวเลขกำไรของใครบางคน ก็ควรมองเทียบกับขนาดตลาด หรือ Max Profit ตอนนั้น เพื่อดูสัดส่วน หรือ Market Share ของกำไรที่เราทำได้จริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการวัดผลแบบ absolute return ที่อาจจะทำให้เราหลงไปกับตัวเลขได้ง่าย ๆ มาเป็นการวัดผลแบบ relative return เทียบกับเพดานที่ตลาดกำหนด มันช่วยให้เราประเมินประสิทธิภาพของระบบได้สมเหตุสมผลมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยในการตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง ๆ ด้วยค่ะ
ครับ ทีนี้นอกจากเรื่องขอบเขตบนแล้วเนี่ย การเข้าใจจังหวะหรือ cycle ของตลาดก็ดูเหมือนจะเป็นอีกหัวใจสำคัญเลย เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับ Max Profit ยังไงบ้างครับ
อ๋อ เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าตลาดเนี่ยไม่ได้ให้ max profit เท่ากันตลอดเวลาใช่ไหมคะ มันเคลื่อนไหวเป็นวงจร เป็น cycle ต่างๆ อาจจะเป็นช่วงขาขึ้น พักตัว ขาลง หรือเริ่มฟื้นตัว ซึ่งในแต่ละ cycle เนี่ยสภาพแวดล้อม เงื่อนไข โอกาสทำกำไรหรือ max profit มันก็ต่างกันไป ระบบหรือกลยุทธ์หรือฟังก์ชันที่เคยทำได้ดีใน cycle หนึ่งอาจจะทำได้แย่ไปเลยในอีก cycle หนึ่งก็ได้ ดังนั้นหัวใจคือการออกแบบระบบที่ไม่ใช่แค่ดีเฉยๆ แต่ต้องดีถูกเวลาด้วย คือมันต้องสามารถเกาะหรือปรับตัวตาม cycle เหล่านี้ได้ และที่สำคัญมากๆ คือต้องมีจุดปฏิบัติการหรือ action points ที่ชัดเจน มีสัญญาณเข้าออก entry exit ที่มันเหมาะสมกับแต่ละสภาวะตลาดนั้นๆ ค่ะ
อืม หมายความว่าเราต้องรู้จักเครื่องมือหรือฟังก์ชันของเราแบบละเอียดเลยว่า แต่ละตัวมันเก่งในสถานการณ์แบบไหน เหมือนต้องทำแคตตาล็อกเก็บไว้เลยไหมครับว่า ฟังก์ชันกเหมาะกับตลาดแบบ A ฟังก์ชันขอเหมาะกับตลาดแบบ C อะไรแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย อาจจะมองเป็นการทำแคตตาล็อกประสิทธิภาพก็ได้นะคะ ว่าฟังก์ชันกเนี่ยทำงานได้ดีแค่ไหน กินส่วนแบ่ง Max Profit ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ในสภาวะตลาดแบบ A บน Time Frame ที่เราสนใจ เช่น รายวันหรือ 4 ชั่วโมง ส่วนฟังก์ชันขออาจจะเด่นในสภาวะตลาดแบบ C อะไรแบบนี้ การเข้าใจแบบนี้มีประโยชน์ 2 ต่อเลยนะคะ 1 คือช่วยให้เราเลือกใช้เครื่องมือได้ถูกจังหวะกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพิ่มโอกาสสำเร็จ และ 2 คือมันช่วยเร่งการสแกน หรือคัดกรองโมเดลที่ไม่น่าจะทำงานได้ดีใน cycle นั้นๆ ออกไปได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาไปทดสอบหรือเฝ้าดูโมเดลที่ไม่เข้ากับสภาวะตลาดปัจจุบันนะคะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ แสดงว่ากระบวนการทดสอบระบบย้อนหลังหรือ back testing หรือแม้แต่การประเมินผลตอนใช้งานจริง forward testing ก็ควรจะวิเคราะห์แยกตามไซเคิลหรือสภาวะตลาดด้วย ไม่ใช่แค่มองภาพรวมยาวๆอย่างเดียว เพื่อให้เห็นว่าระบบเราทำงานได้ดีจริงไหมในแต่ละฤดูกาลของตลาดใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องดูเป็นช่วง ๆ ไปถึงจะเห็นภาพที่แท้จริง
ครับผม ไปต่อกันที่ประเด็นที่ 3 ซึ่งอันนี้ดูเหมือนจะถูกเน้นย้ำมากเป็นพิเศษเลยในแหล่งข้อมูลคือเรื่องของจิตวิทยา มีการพูดถึงขนาดว่ามันสำคัญกว่าเทคนิคเสียอีก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ปกติเรามักจะทุ่มเวลาไปกับการหาเทคนิค หาระบบที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่หลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามไปจริง ๆ คือต้นตอของความทุกข์หรือความผิดพลาดซ้ำๆ หรือการตัดสินใจที่แบบใช้อารมณ์นำเหตุผลในการเทรด หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันก็ตามเนี่ย มันมักจะเกิดจากสิ่งเดียวกันเลยค่ะ คือช่องว่างหรือ gap ระหว่างสิ่งที่ต้องการหรือ desire กับสิ่งที่คาดหวังหรือความเป็นจริง expectation reality ยิ่งช่องว่างนี้มันกว้างเท่าไหร่ ความเจ็บปวดทางใจ ความกดดัน ความกลัว หรือความโลภมันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วอารมณ์เหล่านี้แหละค่ะ ที่มันมักจะผลักดันให้เราทำอะไรที่หลุดออกจากแผนหรือกติกาที่เราวางไว้อย่างดี เช่น อดทนถือขาดทุนไม่ยอม cut เพราะหวังลึกๆว่ามันจะกลับมา หรือใช้ leverage สูงเกินไปเพราะอยากได้กำไรเยอะๆเร็วๆ หรือแม้กระทั่งการไล่ราคาเพราะกลัวตบรถ หรือ FOMO ที่เราเรียกกันกลัวว่าจะพลาดโอกาสดีๆ ไปนะคะ
โห ฟังดูเป็นปัญหาที่แก้ยากเหมือนกันนะครับ เพราะความต้องการความอยากได้มันเป็นธรรมชาติของคนเราเลย แล้วเราจะลดช่องว่างที่ว่านี้ได้ยังไงล่ะครับ ต้องกลายเป็นคนไม่มีความต้องการเบ็ดเลยหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่การกำจัดความต้องการทั้งหมดหรอกค่ะ เพราะ desire หรือ passion จริง ๆ มันก็เป็นแรงผลักดันที่ดีได้เหมือนกัน แต่หลักการสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาเสนอคือ การจัดการ demand ค่ะ หรือจัดการความต้องการที่ไม่สมเหตุสมผลลง จัดการความคาดหวังให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น ยอมรับข้อจำกัดของตัวเอง ของระบบ และของสภาวะตลาดที่เป็นอยู่ พอเราลดความคาดหวังที่มันเกินจริงลงได้ ช่องว่างนั้นมันก็จะแคบลง ความเจ็บปวดทางใจก็จะลดลง ทีนี้การตัดสินใจของเรามันก็จะนิ่งขึ้น กลับมาอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและกติกาที่เราวางไว้ได้มากขึ้น แล้ววินัยมันก็จะตามมาเองค่ะ
ครับครับ มีการเปรียบเทียบเรื่อง IQ กับอารมณ์ที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะ ที่บอกว่าเหมือนสมรรถนะจริงในการตัดสินใจเท่ากับ IQ พื้นฐานลบด้วยโทษจากอารมณ์ หรือ emotion penalty อันนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยนะคะ มันชี้ให้เห็นว่าต่อให้เรามีความรู้หรือ IQ สูงแค่ไหน มีระบบที่ดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าณขณะที่เรากำลังจะตัดสินใจเนี่ย เราถูกครอบงำด้วยอารมณ์ที่ไม่มั่นคง เช่น โกรธ อาจจะเพราะเพิ่งขาดทุนมา หรือกลัว กลัวจะเสียเงิน หรือโลภอยากได้มากกว่าเดิม หรือแม้แต่ดีใจมากๆ หลังชนะติดๆกัน อารมณ์พวกนี้เนี่ยความสามารถในการดึงเอา IQ หรือความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่มาใช้ มันจะลดลงฮวบฮาบเลยค่ะ เหมือนเราโดนค่าปรับทางอารมณ์หักออกไปจากศักยภาพเต็มที่ของเรา เหมือนคนขับรถ F1 เก่งๆ แต่ถ้าขับตอนหัวร้อนโมโห ก็อาจจะตัดสินใจพลาดจนเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ๆ เพราะฉะนั้นการจัดการอารมณ์ก็เปรียบเสมือนการพยายามลดค่าปรับตัวนี้ลง เพื่อให้เราสามารถใช้ศักยภาพที่เรามีอยู่ได้ใกล้เคียง100%มากที่สุดนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แล้วแนวคิดเรื่อง internal locus of control หรือการรับผิดชอบที่ตัวเองก่อนล่ะครับ มันเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไง ดูเหมือนจะเชื่อมกันอยู่
เชื่อมกันมาก ๆ ค่ะ internal locus of control มันคือกรอบความคิดที่เชื่อว่า ผลลัพธ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทั้งหมดนะ มันเป็นผลมาจากการกระทำการตัดสินใจ หรือการตอบสนองของเราเอง มากกว่าที่จะโทษว่าเป็นเพราะปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเดียว เช่น โทษตลาด โทษข่าว โทษโบรกเกอร์อะไรแบบนั้น คนที่มีแนวคิดแบบนี้ เวลาเจอปัญหาหรือความผิดพลาด เขาจะมองหาส่วนที่ตัวเองทำได้ก่อน เอ๊ะ เราตัดสินใจพลาดตรงไหนนะ เราละเลยกฎข้อไหนไปหรือเปล่า เรามีอารมณ์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมตอนนั้น ซึ่งการมองแบบนี้มันทรงพลังกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะมันทำให้เราอยู่ในฐานะผู้กระทำ agent ที่สามารถแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ ต่างจากการโทษปัจจัยภายนอก ซึ่งมักจะทำให้เรารู้สึกเป็นเหยื่อ victim แล้วก็ติดอยู่กับปัญหาเดิมๆนะคะ
พอเห็นภาพรวมแล้วครับ งั้นในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย เพื่อจะจัดการด้านจิตวิทยาให้ดีขึ้น เราควรเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อนเลยใช่ไหมครับ รู้ว่าอะไรคือ trigger ที่ทำให้เราหลุดจากแผน ต้องลองแจกแจงปัญหาออกมาให้เห็นรากมัน อาจใช้เครื่องมืออย่าง problem tree แล้วก็วางแผนรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นล่วงหน้า
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นั่นคือหัวใจของการจัดการเชิงรุกเลย เริ่มจากการสร้าง self awareness หรือความตระหนักรู้ในตนเอง สังเกตอารมณ์ ความคิด พฤติกรรมตัวเอง การเขียนปัญหาออกมาช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ ค่ะ จากนั้นก็คือการวางแผนรับมือ เช่น อาจจะสร้าง checklist ก่อนเทรดขึ้นมา เพื่อตรวจสอบสภาวะอารมณ์เราตอนนี้เป็นยังไง เหตุผลจริง ๆ ที่จะเทรดครั้งนี้คืออะไร มีเงื่อนไขอะไรชัดเจนที่จะทำให้เรายกเลิกแผนนี้ exit condition และก็รวมถึงการพยายามจัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อการตัดสินใจที่ดีด้วย เช่น ลดสิ่งรบกวน ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น เพื่อลดเสียงทางอารมณ์ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับผมมาถึงประเด็นถัดมา อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน แล้วก็อาจจะฟังดูสวนทางกับความเชื่อทั่วไปนิดหน่อยด้วย คือแนวคิด risk first หรือยอมจ่ายค่าเข้าเกมก่อน อันนี้คือมองความเสี่ยงในมุมใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็น mindset shift หรือการปรับมุมมองที่สำคัญมาก ๆ เลย จากเดิมที่คนส่วนใหญ่เข้ามาในตลาดโดยมุ่งหวังแต่กำไรอย่างเดียวเลย แนวคิดนี้เสนอให้เราเปลี่ยนมายอมรับ แล้วก็วางแผนสำหรับต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมตลาดก่อน เหมือนเราจะไปเล่นเกมตู้ เราก็ต้องเตรียมเหรียญไปหยอดใช่ไหมคะ เพื่อซื้อโอกาสหรือสิทธิ์ในการเล่น แนวคิดนี้ก็คล้ายกัน คือให้เรากันงบประมาณส่วนหนึ่งไว้ล่วงหน้าเลย อย่างในแหล่งข้อมูลก็ยกตัวอย่างไว้ เช่น 10-15%ของเงินทุน เพื่อเป็นเหมือนค่าเข้าเกมสำหรับช่วงเวลาหนึ่ง เช่นตลอดทั้งปีนี้
อืม มันต่างจากความคิดปกติที่แบบ อยากเข้ามาแล้วต้องชนะเลย ไม่อยากเสียเลยสักนิดเดียว ตรงเนี้ยมันช่วยเรื่องจิตวิทยาการตัดสินใจยังไงบ้างครับ การยอมเสียก่อนตั้งแต่ยังไม่เริ่มเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนขัดกับสัญชาตญาณนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ย การยอมรับค่าใช้จ่ายหรือค่าตั๋วนี้ล่วงหน้า มันช่วยปลดล็อกเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คือพอเราทำใจยอมรับได้แล้วว่า เงินก้อนนี้ เช่น 10-15%คือค่าตั๋วที่เราจ่ายไปเพื่อซื้อสิทธิ์ในการเล่นตลอดปีนี้นะ ใจเราจะนิ่งขึ้นเยอะเลยค่ะ ความกดดันที่จะต้องชนะทุกครั้ง ต้องไม่ขาดทุนเลย มันจะลดลงฮวบเลย เราจะสามารถโฟกัสไปที่กระบวนการ คือการเล่นตามกติกาทำตามแผนที่วางไว้ได้ดีขึ้น แทนที่จะพะวงกับการหลีกเลี่ยงความสูญเสียเล็ก ๆ น้อย ๆ ทุกครั้ง ซึ่งไอความพยายามที่จะไม่เสียเลยเนี่ยแหละค่ะ ที่มันมักจะบีบคั้นให้เราตัดสินใจผิดพลาด เช่น ถือขาดทุนนานไป หรือรีบขายหมูเร็วไป จนสุดท้ายอาจจะเสียหายหนักกว่าค่าเข้าเกมที่เราตั้งใจไว้ซะอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ แนวคิด risk first เนี่ย มันเชื่อมโยงกับการกำหนดขนาดสัญญา หรือ position sizing หรือการตั้ง stop loss ยังไงบ้างครับ
เชื่อมโยงโดยตรงและสำคัญมากเลยค่ะ พอเรามีงบค่าเข้าเกมที่เรายอมรับได้แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการบริหารจัดการงบก้อนนั้นอย่างมีวินัย นั่นหมายถึงการกำหนด Max exposure หรือขนาดความเสี่ยงสูงสุดที่เราจะใส่เข้าไปในแต่ละครั้ง หรือในภาพรวมของพอร์ตอย่างชัดเจน และต้องมีวินัยเหล็กเลยนะคะ ในการปิดสถานะเมื่อมันถึงจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่เรากำหนดไว้แล้ว ไม่มีการต่อรอง ไม่มีการเลื่อนจุดหนี เพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของค่าเข้าเกมที่เรายอมรับมันแล้ว นอกจากนี้ในแหล่งข้อมูลยังพูดถึงแนวคิดการควบคุมความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตด้วย เช่น การคุมเดลต้าซึ่งถ้าจะอธิบายง่ายๆเดลต้าก็คือตัวที่บอกว่ามูลค่าพอร์ตเราจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ถ้าราคาสินทรัพย์อ้างอิงมันขยับไปหนึ่งหน่วย การคุมเดลต้าก็เหมือนการคุมความไวของพอร์ตต่อการเคลื่อนไหวของตลาด หรือการคุมมูลค่ารวมของสถานะ notional value คือดูมูลค่าเต็มๆของสัญญาที่เราเทรด ไม่ใช่แค่margin ที่วาง เพื่อให้แน่ใจว่าความเสี่ยงโดยรวมของเรามันไม่ได้บานปลายเกินกว่าค่าเข้าเกมที่เราตั้งไว้นะคะ
ครับ แล้วการมองแบบนี้ก็ยังรวมถึงการยอมรับด้วยใช่ไหมครับว่าผลตอบแทนมันจะเป็นค่าเฉลี่ยในระยะยาว ไม่ใช่ว่าจะต้องกำไรทุกเดือนทุกไตรมาสเท่า ๆกันเป๊ะๆ
แน่นอนค่ะ ส่วนหนึ่งของการยอมรับความเสี่ยงก็คือการยอมรับความผันผวนของผลตอบแทนด้วย มันต้องมีช่วงที่ดี ช่วงที่แย่ ช่วงที่อาจจะต้องกลับมาทบทวนระบบ หรือแม้กระทั่งช่วงที่ต้องหยุดพักไปเลยก็มี การคาดหวังว่าจะทำกำไรได้สม่ำเสมอเป็นเส้นตรงเป๊ะๆเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับธรรมชาติของตลาดเลยค่ะ การมองผลตอบแทนเป็นค่าเฉลี่ยในระยะยาว แล้วก็โฟกัสที่การทำตามกระบวนการที่ถูกต้องไปเรื่อยๆ จะช่วยลดแรงกดดันและความผิดหวังที่ไม่จำเป็นลงได้มากค่ะ
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้เหมือนเป็นการวางรากฐานเพื่อการเดินทางในระยะยาวเลยนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายพอดี คือการมองภาพระยะยาว แล้วก็การเลือกบทบาทที่เหมาะสมกับตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นสุดท้ายก็คือการมีมุมมองระยะยาวหรือ long term perspective และตระหนักว่าไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นต้องเป็นนักรบแนวหน้าหรืออัศวินในตลาดเสมอไปนะคะ ในแหล่งข้อมูลเปรียบเทียบไว้น่าสนใจว่า เราควรเลือกบทบาท role ที่มันเหมาะสมกับข้อจำกัดของตัวเองจริง ๆ ทั้งด้านเวลาเรามีเวลาเฝ้าจอแค่ไหน เงินทุนเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ ความรู้ความเชี่ยวชาญของเราอยู่ระดับไหน และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ สภาวะจิตใจของเราเอง บางคนอาจจะเครียดง่าย ไม่เหมาะกับการเทรดระยะสั้นที่ผันผวนมากๆ ก็อาจจะเลือกบทบาทเป็นนักลงทุนระยะยาว หรือเป็นคนออกแบบระบบ หรือแม้กระทั่งเป็นผู้สนับสนุนก็ได้ การยอมรับข้อจำกัดและเลือกบทบาทที่ใช่สำหรับเรา จะทำให้เรายืนอยู่ในเกมนี้ได้นานขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นความสำเร็จในระยะยาวจริง ๆ มันก็ไม่ได้มาจากแค่การมีสุดยอดโมเดล หรือกลยุทธ์เทพอย่างเดียว แต่มันคือระบบทั้งหมดที่ทำงานร่วมกัน ตั้งแต่กติกาที่ชัดเจน rules การจัดการจิตวิทยา Psychology การลงมือทำอย่างมีวินัย execution และวงจรการทบทวนปรับปรุง review and adaptation ใช่ไหมครับ
แม่นยำที่สุดเลยค่ะ มันคือกระบวนการที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่การค้นหาสูตรสำเร็จรูปเพียงครั้งเดียวแล้วจบ เราควรจะเลิกตามล่าหาจอกศักดิ์สิทธิ์ Holy Grail หรือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ Perfect Solution ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีอยู่หรอกค่ะ แต่ให้หันมาโฟกัสที่การสร้างคุณค่าทีละเล็กทีละน้อย พัฒนาองค์ประกอบแต่ละส่วนของระบบของเรา ทั้งความรู้ กลยุทธ์ การจัดการความเสี่ยง และการควบคุมอารมณ์ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ
แต่มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ คือถ้าหลักการทางจิตวิทยาบอกให้เราพยายามลด demand หรือความต้องการลง แล้วเราจะรักษา passion หรือแรงผลักดันในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองในระยะยาวได้อย่างไง มันดูขัดขัดๆกันไหมครับ
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากค่ะ การลด demand ในที่เนี้ยจริง ๆ ไม่ได้หมายถึงการดับฝันหรือหมดไฟนะคะ แต่มันคือการลดความคาดหวังที่ไม่สมจริง และความต้องการที่มันผูกติดกับผลลัพธ์ภายนอกมากกว่า ส่วน passion หรือแรงขับเคลื่อนระยะยาวนั้นเนี่ย แหล่งข้อมูลเสนอแนวคิดเรื่องการหา trigger ค่ะ หรือหาเหตุผลจากภายใน intrinsic motivation ที่จะทำให้เรายังคงอยากทำสิ่งนี้ต่อไป แม้ในวันที่ผลลัพธ์อาจจะไม่เป็นใจ trigger เนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินหรือการเอาชนะเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นความสนุกในการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อน ความอยากรู้ที่จะเข้าใจกลไกตลาดให้ลึกซึ้งขึ้น หรือความสุขจากการได้แบ่งปันความรู้ช่วยเหลือคนอื่นใน community หรือแม้กระทั่งความพอใจที่ได้เห็นตัวเองพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ การหา trigger ภายในนี้เจอ จะเป็นแหล่งพลังงานที่ยั่งยืนกว่าการพึ่งพาผลตอบแทนระยะสั้นมากๆค่ะ
ซึ่งก็น่าจะรวมถึงการยอมรับปัจจัยอื่น ๆ ในชีวิตจริงเข้ามาในสมการด้วยใช่ไหมครับ เช่น การมีวันหยุดพักผ่อน การยอมรับว่าบางช่วงสภาพตลาดมันไม่เอื้ออำนวยจริง ๆ หรือการมีภาระส่วนตัวอื่น ๆ เข้ามา แล้วก็รู้จักจัดตารางเวลา ปรับความคาดหวังและไม่ฝืนเทรดในเวลาที่เราไม่พร้อม เพราะมันจะส่งผลเสียต่อคุณภาพการตัดสินใจใช่ไหมครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะเรื่องนี้ การตัดสินใจที่ดีมันต้องอาศัยสภาวะที่เหมาะสม ทางร่างกาย จิตใจและสติปัญญา การฝืนตัวเองทำงานหรือเทรดในขณะที่เราเหนื่อยล้า เครียด หรือมีเรื่องอื่นรบกวนเนี่ย สมาธิและการตัดสินที่เฉียบคม มันย่อมลดลงอยู่แล้ว โอกาสผิดพลาดก็สูงขึ้นเป็นธรรมดา การรู้จักปรับตัว ยืดหยุ่น และยอมรับข้อจำกัดในแต่ละช่วงเวลา จึงเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางในระยะยาว ไม่ใช่แค่ในตลาดนะคะ แต่รวมถึงในทุกๆ ด้านของชีวิตเลยค่ะ
โอ้วันนี้เราได้เจาะลึกแก่นคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่การเข้าใจเพดานของตลาดด้วยแนวคิด Maximum Performance การออกแบบระบบให้เกาะไปกับ Market Cycles และมี Action Points ที่ชัดเจน การให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับจิตวิทยา โดยเฉพาะการจัดการช่องว่างระหว่าง Desire และ Reality ผ่านการลด Demand และการมี Internal Locus of Control การเปลี่ยนมุมมองมาใช้แนวคิด risk first ยอมจ่ายข้อเข้าเกมเพื่อสร้างวินัย และสุดท้ายคือการมองเกมยาว เลือกบทบาทที่ใช่ และโฟกัสที่กระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ถ้าจะลองรวบยอดทั้งหมด ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญ มันคือการสร้างสมดุล แล้วก็การผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างศาสตร์ของการวิเคราะห์ตลาด ซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจในตรรกะ คณิตศาสตร์ สถิติ กับศิลป์ของการเข้าใจตัวเอง ซึ่งต้องอาศัยความตระหนักรู้ในกลไกทางจิตวิทยา อารมณ์ และการจัดการสภาวะภายในของเราเองอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ นอกเหนือจากการที่เราใช้เวลามากมายไปกับการวิเคราะห์ตลาดภายนอกแล้วเนี่ย บางทีคำถามที่เราอาจจะต้องหมั่นกลับมาถามตัวเองบ่อยๆ และอาจจะสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ตลาดภายในใจของเราเองตอนนี้มีสภาวะเป็นอย่างไรกำลังอยู่ในไซเคิลแบบไหน มี emotion penalty แฝงอยู่หรือเปล่า แล้วมันต้องการการจัดการในรูปแบบไหน เพื่อให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างสุขุม มีวินัย สม่ำเสมอ และยั่งยืนต่อไปในระยะยาวได้ น่าจะเป็นคำถามที่ดีสำหรับนำไปขบคิดต่อ เพื่อการพัฒนาตนเองกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมสำรวจข้อมูลเจาะลึกไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งต่อไป สวัสดีครับ